สวัสดีครับ บทเรียนที่ 7 กับการใช้งาน Mac OS สำหรับมือใหม่หัดใช้ Mac ในบทเรียนที่ 7 นี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการตั้งค่าการแสดงผลของโฟลเดอร์ใน Mac OS สำหรับผู้ใช้งาน Mac OS เราสามารถกำหนดรูปแบบของแต่ละโฟลเดอร์ได้ เช่น การปรับขนาดไอคอน การเรียงไอคอน การเปลี่ยนสีพื้นหลังของโฟลเดอร์ ขั้นตอนการตั้งค่าและปรับแต่ง ให้เพื่อนๆเปิด Drive หรือโฟลเดอร์ที่ต้องการ จากนั้นคลิกขวาแล้วเลือกคำสั่ง Show View Option จากนั้นจะมีหน้าต่างคำสั่งการปรับแต่ง Drive และโฟลเดอร์แสดงขึ้น คำสั่งแรก Icon Size คือการกำหนดขนาดของไอคอน คำสั่งที่ 2 Grid Spacing คือการกำหนดระยะห่างของไอคอน ถัดไปคำสั่งที่ 3 Text Size คือการกำหนดขนาดของตัวอักษรใต้ไอคอน ถัดไปคำสั่งที่ 4 Label Position คือการกำหนดตำแหน่งของข้อความใต้ไอคอน โดยมี 2 ตัวเลือกคือ Bottom คือข้อความที่อยู่ใต้ไอคอน หรือ Right ข้อความจะอยู่ด้านขวาของไอคอน ถัดไปคำสั่งที่ 5 Show Item Info คือการแสดงจำนวนหรือรายละเอียดใน Drive หรือโฟลเดอร์ ถัดไปคำสั่งที่ 6 Show Icon Preview คือการแสดงภาพ Preview ของไอคอน และคำสั่งสุดท้าย Sort by คือการจัดเรียงโฟลเดอร์ตามชื่อไฟล์ ตามขนาดไฟล์ ตามวันที่สร้างไฟล์ หรือตามวันที่แก้ไขไฟล์และอื่นๆ สำหรับบทเรียนที่ 7 นี้เมื่อเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว เพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับแต่ง Drive และโฟลเดอร์ตามที่เราต้องการ ซึ่งแต่ละคนก็จะเลือกปรับแต่งที่แตกต่างกันออกไป สำหรับบทเรียนนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ